สวัสดีค่ะ แอลนะคะจากเพจทรัพย์ทำเลทองค่ะ วันนี้จะพามาดูคอนโด Ideo New Rama 9 กันค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ถ้าใครสนใจคอนโด Ideo New Rama 9 ก็สามารถติดต่อแอลมาได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย